สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้พบกับPODCAST นะคะ ดำเนินรายการโดยจุ๊บจิ๊บสาวิตรีดอกคำนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดในหัวข้อผีมีจริงหรือนะคะ หลายๆคนนะคะ หรือว่าคนส่วนมากจะชอบฟังเรื่องผีนะคะ และหลายคนก็จะชอบบอกว่ามีประสบการณ์ได้เห็นภูตผีปีศาจในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งมาแล้ว แต่นักวิทยาศาสตร์ที่ค้นคว้าในเรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติ กลับบอกว่ายังไม่พบหลักฐานที่ชี้ชัดว่าผีมีจริง แต่มีคำอธิบายสำหรับปรากฏการณ์สยองขวัญที่มีผู้พบเห็นกันมานักต่อนักแล้ว แท้ที่จริงอาจเกิดเพราะสาเหตุทางวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ สิ่งแรกนะคะที่ วิทยาศาสตร์ได้บอกนะคะว่ามันเกิดจากสาเหตุนี้นะคะ ก็คือความผิดปกติในการนอนนะคะ ประสบการณ์เผชิญหน้ากับวิญญาณที่ บอกเล่ากันมาบ่อยครั้ง ก็คือการถูกผีอำมองเห็นร่างคนบ้าง ถูกเงาทับ ถูกเงาดำกดทับบ้างนะคะ จนขยับไม่ได้ รวมทั้งหูก็ได้ยินเสียงประหลาดต่างๆ นักวิทยาศาสตร์นะคะ เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าความฝันขณะตื่นค่ะ ซึ่งเป็นภาวะเคลิ้มที่สมองตื่นอยู่แต่ร่างกายยังหลับไม่ตอบสนอง มีความเกี่ยวข้องกับอาการตัวแข็งเป็นอัมพาตขณะหลับอีกด้วยค่ะ แล้วสิ่งต่อไปนะคะ ก็คือภาวะกลัวผีและสิ่งลึกลับอย่างรุนแรงค่ะ ความกลัวที่ฝังลึกในจิตใจและส่งผลให้เกิดปฏิกิริยารุนแรงทางกาย ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มองเห็นภูตผีปีศาจได้ โดยนายแบรนดอน อาริสนะคะ ผู้ก่อตั้งสมาคมวิจัยปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติอเมริกันนะคะ ได้บอกว่าภาวะดังกล่าวนะคะ สามารถทำให้เกิดอาการแพนิคหรือเกิดการ ตื่นตระหนกนะคะ หวาดกลัว อย่างรุนแรงควบคุมไม่ได้ จนมองเห็นภาพหลอนขึ้นมานะคะ ส่วนคนที่มีภาวะแบบนี้นะคะ ก็จะมีอาการหายใจขัดค่ะ หรือหายใจหอบถี่เร็ว จังหวะการเต้นของหัวใจก็ไม่แน่นอนนะคะ มีเหงื่อตก คลื่นไส้อาเจียนอันเนื่องมาจากความกลัวที่ฝังลึกในจิตใจ คนที่เชื่อเรื่องผีอยู่แล้วนะคะ เมื่อไปอยู่ในสถานการณ์ที่หวาดกลัวแบบนั้นนะคะ ก็จึงจะทำให้คิดว่าเป็นผีนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ คือการขาดออกซิเจนนั่นเองค่ะ การขาดออกซิเจนในสมองนะคะ สามารถทำให้ประสาท สัมผัสและการรับรู้บิดเบี้ยวผิดจากความจริงออกไปได้นะคะ รวมทั้งยังทำให้มองเห็นภาพหลอนได้ง่ายอีกด้วยนะคะ ต่อมานะคะคือ ก๊าซคาร์บอนไดมอนอกไซด์นะคะ เป็นพิษ ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ มีความเกี่ยวข้องกับกรณีบ้านผีสิงหลายปี มาแล้วนะคะ โดยมีหลักฐานการวิจัยที่ชี้ว่าเมื่อสมองได้รับก๊าซดังกล่าวเข้าไปนะคะ
จังหวะการเต้นของหัวใจไม่แน่นอนเหงื่อตกคลื่นไส้อาเจียนอันเนื่องมาจากความกลัวที่ฝังลึกในจิตใจ
จะทำให้ร่างกายเกิดการวิงเวียน คลื่นไส้ หายใจขัด รู้สึกเหนื่อยล้าสับสนรวมทั้งเห็นภาพหลอนๆหูแว่วอีกด้วยนะคะ
คนที่เชื่อเรื่องผีอยู่แล้ว เมื่อไปอยู่ในสถานที่หรือสถานการณ์ที่หวาดกลัว
คาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ ไม่มีสีและกลิ่นทำให้ยากที่จะตรวจพบได้
ก็มักจะเห็น สิ่งเคลื่อนไหวแปลกๆแวบไป
หากสูดดมในปริมาณมากอาจทำให้ถึงแก่ชีวิตได้นะคะ
มาที่หางตาอยู่เสมอ
โดยในแต่ละปีมีชาวอเมริกันกว่า
ต่อไปนะคะการขาดออกซิเจน
500 คน
การขาดออกซิเจนในสมองสามารถทำให้ประสาทสัมผัสและการรับรู้บิดเบี้ยวผิด
ต้องมาเสียชีวิตด้วยเหตุนี้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น
จากความเป็นจริงออกไปได้
คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หลายๆคนคงสงสัยว่า
รวมทั้งยังทำให้มองเห็นภาพหลอนได้ง่ายอีกด้วย
เอ๊ะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันเกี่ยวอะไรด้วยนะคะ
โดยนายเอลวิสนะคะบอกว่า
เราจะมาหาคำตอบกันนะคะ
การขาด
ค่ะ
ออกซิเจนในสมองทำให้ผู้ป่วยหนัก
ผู้เชี่ยวชาญจากสมาคมวิจัยปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติอเมริกันนะคะยังบอกอีกว่า
รู้สึก ถึงประสบการณ์แปลกๆขณะใกล้ตายนะคะ
การที่เกิดจุดอากาศเย็นผิดปกติหรือ
และมีความรู้สึกว่าวิญญาณล่องลอยออกจากร่าง
มีผู้สัมผัสถึงพลังงานเคลื่อนไหวประหลาดในบางสถานที่นั้น
ในหลายกรณีด้วย ต่อมานะคะคือ
ความรู้สึกดังกล่าวเกิดขึ้นได้จากการ
ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เป็นพิษนะคะผู้เชี่ยวชาญนะคะระบุว่า
เกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าชั่วคราว ซึ่งหลายครั้งก็เป็นผลมาจากฝีมือมนุษย์นั่นเองนะคะ
ก๊าซคาร์บอน มอนอกไซด์มีความเกี่ยวข้องกับกรณีบ้านผีสิงหลายแห่ง
ภาพหลอนหรือความรู้สึกประหลาดเหมือนหลุดเข้าไปในอยู่อีกมิติหนึ่ง
มาตั้งแต่ช่วงทศวรรษ
หรืออีกยุคหนึ่ง
1920 แล้ว
เกิดขึ้นได้จากสนามแม่เหล็กไฟฟ้าพลังงานสูง
โดยมีหลักฐานนะคะการวิจัยที่ชี้ว่า เมื่อสมองได้รับก๊าซดังกล่าวนะคะ
ที่อาจ บังเอิญ เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
เข้าไปมากจะทำให้ร่างกายเกิดอาการวิงเวียน
หรือเกิดจากการทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ
คลื่นหืน หายใจขัด
ซึ่งส่ง
รู้สึกเหนื่อยล้าสับสน
ผลกระทบ ต่อการทำงานของสมองชั่วขณะนะคะ
รวมทั้งเห็นภาพหลอนหรือหูแว่วได้ยินเสียงหลอนประสาทได้
หลายๆคนก็คงจะคิดว่า
คาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ
อ๋อมันคงเป็นไปได้นะคะ
ไม่มีสีและกลิ่น ทำให้ยากที่จะตรวจพบ
ถ้าเกิดว่า เราหาเหตุผลมาพูดถึง
หากสูดดมในปริมาณมาก อาจทำให้ถึงแก่ชีวิต
เรื่องผีพวกนี้นะคะ
โดย
แต่ในทางไสยศาสตร์หรือว่า
ในแต่ละปีนะคะมีชาวอเมริกันกว่า 500 คนนะคะ
ในทางความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ
ต้องเสียชีวิตด้วยเหตุนี้
เชื่อว่าผีมีอยู่จริงเพราะ
ต่อมานะคะ ข้อสุดท้ายนะคะคือ
มีการเกิดแก่เจ็บตายนะคะและหลายๆคนนะคะก็เชื่อว่า
คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ผู้เชี่ยวชาญจากสมาคมวิจัยปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติอเมริกันนะคะ
คนที่ตายไปแล้วนะคะ ก็คง
ยังบอกว่าการที่เกิด
ถ้าทำดีนะคะ ก็คงจะ ได้ไปเกิดเร็วหรือว่าได้ไปอยู่บนสวรรค์
จุดอากาศเย็นผิดปกติ หรือมีผู้สัมผัสถึงพลังงานเคลื่อนไหวประหลาดในบางสถานที่นั้น
ส่วนคนที่ทำชั่วทำไม่ดีนะคะก็อาจจะเกิด ตกอยู่ในนรกนะคะหรือ
ความรู้สึกดังกล่าวเกิดขึ้นได้จาก
อาจจะเป็นวิญญาณเร่ร่อนหรือสัมภเวสีนั่นเองค่ะ
การเกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าชั่วคราวซึ่งหลายครั้งก็เป็นผล
สรุปเลยนะคะ
มาจากฝีมือมนุษย์นั่นเองค่ะ
ผีมีจริงหรือนะคะ ขึ้นอยู่กับความเชื่อของส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ
นี่ก็คือ 5ข้อนะคะเป็น
หรือขึ้นอยู่แต่ละบุคคลนะคะว่าบุคคลนั้นคิดเห็นอย่างไร
5 เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่ทำให้คนเห็นผีนะคะ
เราไม่สามารถไปบังคับความคิดของคนคนนั้นได้นะคะ
แล้ว ทุกคนล่ะคะคิดเห็นว่ายังไง ว่าผีมีจริงหรือไม่
ส่วนจิ๊บนะคะก็ยังเชื่อ
อย่างไร
50 อยู่นะคะว่า
ต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ
ทั้งมีและไม่มีเพราะมันหาคำตอบที่แน่ชัดไม่ได้นั่นเองค่ะ
เรื่องผีที่ ไม่ใช่
สำหรับวันนี้นะคะ
ทางวิทยาศาสตร์นะคะ
จิ๊บก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาฟัง
เรามาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง
PODCAST ของจิ๊บนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ